เมนูหาทำวันนี้จะมาลองเอาหมูมาอบตะไคร้เท่าที่ดูแบบนี้เขาน่าจะเรียกว่าย่างมากกว่าใช่ปะแผนในหัวทีแรกคือตั้งใจจะเอาไปย่างกับเตาถ่านก็คือฟ้าฝนไม่เป็นใจฟืนที่เก็บไว้เปียกหมดงั้นก็เอามาย่างบนเตาแก๊สเนี่ยแหละง่ายดีที่ใช้วันนี้จะใช้เป็นหมูชิ้นหั่นบางๆแบบกลางๆเข้ากับตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริกซึ่งเครื่องแกงอันนี้เราจะโขลกให้ละเอียดก่อนเอาไปหมักปรุงรสก็จะมีเกลือผงปรุงรสแล้วก็พริกไทยอันสุดท้ายที่ก็รู้สึกงงๆว่าเอ๊ะใส่หรือไม่ใส่ดีก็คือมะนาวก็ต้องสารภาพเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ด้นสดขึ้นมาเองแบบทำมั่วๆเอาอะทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เอาไปย่างบนเตาได้เลย
แต่ ซึ่ง แต่ หมู หมัก สด การ แล้ว แล้ว คลุก ผลลัพธ์ที่ออกมาคือดูดีเกินคาดเลย
หอมอ่อนๆจากตัวเครื่องเทศแล้วก็หมูหมักกินกับข้าวราดแกงผักกาดแบบนี้คือเข้ากันสุด
เอามา ไอหนังอันนี้ดีมากอะคือเนื้อมันจะยังมีความแข็งนิดนึงใช่ปะคือด้วยความที่มันแน่นเนาะแต่พอเป็นหนังแล้วมันเป็นมันอะคือแบบกัดลงไปแล้วนุ่มแบบเด้งๆในปากอร่อยอร่อยกินกับข้าวคือแซ่บมาก